เตรียมหัวใจไว้พร้อมครับเพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นบนเวทีต่อจากนี้ครับมันคือศึกสายบวกแบบไม่มี limit ครับท่านผู้ชมและชื่อของเขาจะทำให้ทุกคนจำไปอีกนานครับแรมบ้าสมเด็จ เอ็ม สิบหก ครับนี่ครับอ่าทุกคนอาจจะเคยเห็นการสไตล์การชกของเขามาแล้วครับนี่ครับ ลุงแรมบ้าครับปัจจุบันอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับเกิดพศปีสองห้า สองพันยี่ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดท่านผู้ชมปัจจุบันก็อายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับนะนับปัจจุบันนี้ครับมาฮะ สไตล์การชกนี่บ้าดีเดือดอยู่แล้วครับนี่ฮะโอ้โหเป็นไงฮะกระแทกซ้ายหนึ่งทีครับครูแรมบ้าฮะ วันนี้มาเจอกับนักมวยญี่ปุ่นนะครับสึชิยะครับนี่ฮะโอ้ยต่อยไปที่หน้าไปครับแรมบ้านี่ครับโอ้ย นี่ครับเตะซ้ายครับโอ้โหเตะหนักนะแรมบ้าสึยะพยายามจะใช้หมัดเข้ามาครับอุ้ยแรมบ้านี่ครับสวนด้วยหมัดขวานี่ครับเต้นโชว์ไปหนึ่งทีโอ้โหเป็นไงฮะต่อยแกปวดหัวแน่นอนครับโอ้ยกินยาพาราก่อนมาต่อยโอ้โหต้องแบบนั้นครับต่อยขวาหนุ่ยครับแรมบ้าโอ้โหแกบวกหมัดท่านผู้ชมนี่ครับวนว่ายน้ำครับโอ้ยทรงผมสึชิยะนี่เหมือนในภาพทิ้งนี้จริงๆครับโอ้ยเขาว่ากันแบบนั้นเตะซ้ายครับโอ้ยแรมบ้าดูฮะโอ้โหสไตล์การชกเขาครับดูท่านผู้ชมนี่ครับต่อยขวาเตะซ้ายล่างครับโอ้โห อุ้ยถีบออกครับตัวเล็กกว่าเยอะนะครับเล็กกว่าสึทิยะนักมวยจากญี่ปุ่นเยอะนะครับแต่แลมบ้าไม่หวั่นอยู่แล้วครับอู้กระแทกซ้ายหนึ่งทีโอ้โหเป็นไงครับจับได้เตะรวบล่างดอกนี้โอ้โหลงไปอยู่ล่างครับสึทิยะโอ้โหนี่ครับขึ้นมาโดนฮุกซ้ายครับโอ้โหนี่เป็นไงครับจับได้นี่โอ้ยจังหวะถ้าอุ้ยเล่นใกล้ครับเตะซ้ายหนึ่งทีครับสึอุ้ยแลมบ้าเตะครับโอ้ยหัวสะดุ้งครับท่านผู้ชมหัวหน้าขาเต็มแรงนะท่านผู้ชมจับรวบเอวครับมาดอกนี้ฮะโอ้โห แลมบ้าเล่นโหดจริงๆนะดูฮะอุ้ยแกเดินฮะท่านผู้ชมเตะซ้ายหนึ่งทีครับโอ้ยต่อยขวาอุ้ยตรงนี้ซึมครับโอ้โหย่อฮะซึยะโอ้ยซึชิยะนะฮะนักมวยจากญี่ปุ่นครับย่อครับโอ้โหยอมรับสภาพตัวเองให้กรรมการนับบังคับโอ้ย แม่ขาก็เจ็บครับมาโดนหน้าโอ้โหแลมบ้านี่โหดดีเดือดอยู่แล้วครับสไตล์การชกแกครับไม่ต้องห่วงครับนี่ครับจังหวะโอ้ยต่อยขวาดอกนี้ครับโอ้โหล่วงลงไปกองนอนอยู่ข้างล่างครับซึชิยะโอ้ยแกพยายามลุกขึ้นมาประคองตัวครับโอ้โห โอ้ยนี่ครับแลมบ้าไอ้ตำนานสมเด็จ เอ็ม สิบหก เป็นอย่างนี้ครับต่อยแบบนี้ครับท่านผู้ชมอุ้ยนี่ฮะโหดมันหาครับโอ้โหดูท่านผู้ชม โอ้โหกับอุ้ยนี่ดันศอกซ้ายครับโอ้ยมีอาการอันนี้แล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห อุ้ยดูภาพช้าท่านผู้ชม โอ้โห พยายามจะคืนด้วยหมัดครับสื่อชิยะฮะ นี่ฮะแต่แลมบ้าเตะดอกนี้อุ้ย เตะซ้ายเจาะล่างนะครับ ขามีอาการตั้งแต่ต้นยกนะต่อยขวาตรงดอกนี้โอ้โหซึมครับเกือบทิ้งย่อนะท่านผู้ชม อุ้ยแกพยายามประคองตัวนี่เอาตัวเองลุกขึ้นมาฮะแต่แกก็โดนนับไปหนึ่งนับนะฮะนี่ครับจังหวะบวกหมัดฮะโอ้โหหมัดขวาเดียวอยู่ครับอุ้ยล้มทั้งยืนครับ ไปอย่างเดียวครับอุ้ยหนักหนักจริงๆครับท่านผู้ชม โอ้โหนี่ฮะเป็นไง <laughs> นี่ฮะโอ้โหสไตล์การชกแกแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมโอ้นี่ฮะเป็นไงฮะ entertain คนดูฮะไปชกที่ไหนใครก็ชอบครับ